สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติญาติฝากขายนะคะ EP ที่ 178 มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ 200 บาท พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทร 080-591-6569 ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาพระญาติญาติด้วยนะคะ รายการที่ 1 พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ฐานคู่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 3 รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยม 200 บาทนะคะ รายการที่ 4 พระซุ้มกอดำนะคะ จังหวัดกำแพงเพชร 200 บาทนะคะ รายการที่ 5 พระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ เข่าตรงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 6 รูปถ่ายเก่าไม่ทราบที่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่7เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่8เหรียญหลวงพ่อเผือกนะคะ วัดสาลิงโขนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่9เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ 200 บาท รายการที่10พระหน้าปกหลวงปู่หินนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่11พระรอด พิมพ์กลางเนื้อแดงนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่12พระซุ้มกอดำ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่13พระสมเด็จกุเก่านะคะ วัดบางขุนพรหมนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่14พระนางพญาเข่าตรง ลงรักเก่าๆนะคะ แห้งๆนะคะ200 บาท รายการที่15พระปิดตา หลวงพ่อแก้วนะคะ จังหวัดชลบุรี200 บาทนะคะ รายการที่16หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ200 บาทนะคะ รายการที่17พระคงดำจังหวัดลำพูนนะคะ มาในเลี่ยมกรอบนะคะ200 บาท รายการที่18พระซุ้มกอ พิมพ์ใบพัดนะคะโบราณ200 บาทนะคะ รายการที่19พระสมเด็จกุเก่ามีรักทองนะคะ วัดบางขุนพรหมเก่าๆนะคะ200 บาท รายการที่20รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ200 บาทนะคะ รายการที่21พระนางกำแพงเนื้อชินนะคะ เนื้อชินกงนะคะ 200 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 22 พระซุ้มยอ เนื้อชินนะคะ จังหวัดกำแพงเพชร 200 บาทนะคะ รายการที่ 23 พระผงสุพรรณ กุสัมปซิวนะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 24 พระผงสุพรรณ เนื้อดำนะคะ จังหวัดสุพรรณ 200 บาทนะคะ รายการที่ 25 พระรอดพิมพ์เล็กนะคะ จังหวัดลำพูน 200 บาทนะคะ รายการที่ 26 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดบางขุนพรหม 200 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่ 27 เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 28 เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะ 200 บาทนะคะ รายการที่ 29 พระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์พระแช่น้ำมนต์ 200 บาทนะคะ รายการที่ 30 พระนางพญา พิมพ์เล็กนะคะ จังหวัดพิษณุโลก 200 บาทนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ แอดไลน์หรือเบอร์โทร 0805916569 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ